สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะบ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักและก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ กบที่ทำการผสมพันธุ์ตั้งแต่มื้อคืนนี้แล้วนะคะ พี่น้อง เนื่องจากว่าฝนมันตกนะคะ ลูกอ๊อดก็เลยได้เอากบตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมาผสมพันธุ์กันนะคะ พี่น้อง ประมาณตีสองตีสามนี่ล่ะนะคะ และที่นี่แบบผลที่ออกมาก็คือว่ากบมันวางไข่นะคะ ในปริมาณที่พอใจอยู่นะคะ เพราะว่ากบแม่พันธุ์กับกบพ่อพันธุ์ตอนนี้ของลูกอ๊อดเหลือบ่หลายนะคะ การวางไข่ของกบแม่พันธุ์นี่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไข่เพิ่นน่ะจะแก่เต็มท้องหลายน้อยปานใด ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของกบแม่พันธุ์นะคะ พี่น้อง เพราะว่ากบแม่พันธุ์นี่ เราให้อาหารนี่ปกติแล้วเราก็ต้องให้อาหารผสมกับวิตามินนะคะ เป็นวิตามินที่ให้บำรุงนะคะทั่วๆไปของกบเนาะนะคะ อันนี้เราก็สิให้ผสมหัวอาหารนะคะให้กิน ซึ่งหัวอาหารก็คือเป็นหัวอาหารกบโดยเฉพาะนะคะ บ่ได้เป็นหัวอาหารปลานะคะพี่น้อง เป็นหัวอาหารกบที่ใช้เลี้ยงกบโดยเฉพาะ เพราะว่าโปรตีนมันสูง แล้วก็บวกกับว่าเราเอาผสมกับวิตามินนี่กบพอเวลามันได้กินแล้วมันได้รับสารอาหารเต็มที่นะคะ เฮ็ดให้กบแม่พันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ให้สามารถที่จะให้ไข่เราในปริมาณที่หลาย บวกกับว่าฝนมันตก อากาศเป็นใจน้ำเย็นนะคะ ส่ำนี้กบกะ มันก็เป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วนะคะ ส่ำนี้ก็เฮ็ดให้กบเรานี่วางไข่ได้ปริมาณที่หลายขึ้นนะคะพี่น้อง เคล็ดลับกะบ่ได้เชิงกับว่าเป็นเคล็ดลับนะคะ มื้อนี้ก็มาเว้าให้เราได้ฟังนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่ที่เพิ่นเพิ่งจะเอากบผสมพันธุ์กัน หรือว่าเพิ่งที่จะเริ่มที่จะ ที่จะเลี้ยงหรือบ่ที่จะดูแลในส่วนนี้นะคะ ปัจจัยหลักๆก็คือฝนนี่ล่ะนะคะพี่น้อง แต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่าในการในการที่เราเฮ็ดฝนเทียมนะคะ ถามว่ามีผลบ่ก็มีผลนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องบวกปัจจัยหลายๆอย่างที่ลูกอ๊อดได้เว้าไปนะคะ นั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเฮ็ดฝนเทียมนะคะ เราจะต้องเริ่มทำกี่โมงนะคะ อ่า จักโมงจั่งสิให้เฮ็ดคือจั่งแบบเหมือนฝนตกอีหลีนะคะ ต้องเฮ็ดประมาณค่ำส่ำใด ดึกส่ำใดจะต้องเปิด เปิดสปริงเกอร์ใช้ ในการที่จะ เฮ็ดให้เหมือนกับแบบว่ามีฝนตกนี่เราต้องเปิดจักเทื่อนะคะในในหนึ่งคืนนะคะพี่น้องแล้วน้ำเนี่ยมันจะเย็นมันสิเย็น มันจะเย็นขนาดไหนนะคะ อันนี้มันก็ต้องมาวัดกันแล้วก็มาลองฝึกลองเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้อง แต่ตัวนี้นะคะสิ่งที่เราบ่ต้องดิ้นรนหยังหลายนะคะ นั่นก็คือว่าฝนตก ฝนตก การที่สิให้เฮ็ดให้กบพ่อแม่พันธุ์ผสมได้ผสมพันธุ์ได้นี่คือว่า มื้อนั้นก่อนฝนสิตกนี่นะคะลูกอ๊อดก็สิเปลี่ยนน้ำเก่าน่ะออกให้เบิดเลยนะคะ คิดว่ามื้อนี้ฝนจะตกนี่ลูกอ๊อดจะเปลี่ยนน้ำเก่าคือทำความสะอาดอะค่ะพี่น้องล้างบ่อออกให้เบิดเลยนะคะก็สิขัดบ่อขัดหยังออกไปมาหลังจากนั้นลูกอ๊อดก็สิเอาน้ำใหม่น่ะมาใส่น้ำใหม่มาใส่บัดนี้ก็สิใส่บ่หลายนะคะเพราะว่าพี่น้องก็คิดเบิ่งว่าถ้าฝนตกมานี่มันก็สิเพิ่มปริมาณน้ำในบ่ออยู่แล้วนะคะแล้วก็น้ำก็จะเปลี่ยนอุณหภูมิเนาะจากปกติมันก็อาจจะเป็นเย็นขึ้นนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็มาจับกบ หลังจากที่ฝนตกตกเซาแล้วนะคะพี่น้องเราก็สิมาจับกบตัวผู้นี่มาใส่ในกบตัวเมียเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยถิ้มไว้นะคะ กบก็สิทำการผสมพันธุ์โดยที่ฉีดน้ำเชื้อใส่กับไข่นะคะ ไข่ไข่กบเนี่ยมันจะออกประมาณตีห้านะคะตีห้าถึงสองโมงกว่าๆสามโมงเช้าก็ยังออกอยู่นะคะ เป็นกบบางโตนะคะพี่น้อง แล้วก็เราก็สิเอาออกประมาณจักสี่โมงเช้านะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ลูกอ๊อดได้ทำมาตลอดนะคะพี่น้องแต่ส่วนมากเราสิบ่ค่อยได้เฮ็ดฝนเทียมปานใดนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราได้เอามาเว้าจากประสบการณ์นะคะ เพื่อพี่น้องได้ตัดสินใจในการลองลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถ้าพี่น้องมีข้อข้องใจอิหยังเกี่ยวกับการผสมพันธุ์กบนะคะ พี่น้องสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ มีปัญหาอิหยังหรือว่าอยากแนะนำอิหยังเข้ามานะคะก็แนะนำเนาะนะคะ ลูกอ๊อดก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เขามารับชมบ่หลายก็น้อยนะคะ พี่น้องมีหยังเราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะนะคะคอยเฮ็ดคอยสร้างไปนะคะ ธุรกิจของเจ้าของนี่ล่ะนะคะ พี่น้องมันจั่งบ่ได้ไปเพิ่งพาอาศัยผู้อื่นนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ